อร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูสตรอเบอรี่ของผมนะครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่ของผมติดผลหลายดอกเลย
ที่เราปลูกไว้อะนะ
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูผลงานของเราครับ
ไปตรงไหนอะ
ตรงนู้น
ตรงนี้ก่อนสิ <laughs> ไหนไปดูดิ ไปพาไปดูสิออกลูกเยอะไหม
นี่ครับ นี่ครับก็
นี่ออกดอกแล้ว อันนี้ดอก
ดอก
ไหน
นี่
อันนี้ติดลูกแล้ว นี่ดอก อันนี้ดอกเป็นดอก
ดอกนี่
นี่ไม้ดอกออกเต็มเลยครับ
ดอกออกเต็มเลย
ไหนมีตรงไหนอีก
ตรงนี้ครับตรงนี้ก็มีครับ
นี่
ตรงนี้ออกเป็นลูกแล้วครับ
ไหน
ตรงนี้ครับสองลูก อีกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ครับ
นี่โอ้ลูกนั้นลูกกำลังใหญ่ละ นี่ครับ ออกหลาย ออกทุกต้น
ใช่ ออกดอกนะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ติดผลทุกต้น
มันมีดอก ดอกทุกต้นผลก็ติด นี่ไงข้างล่างมีอยู่นะนะมันแอบอยู่นะ
สองอันเลยนะครับ อู้ดุน
มดเจาะ แมลงเจาะ มีตรงไหนอีก ไปพาไปดูสิ
ไว้ตรงนู่นครับไป โอ้ต้นนี้ติดเต็มเลย
ไหนมีกี่พวง โอ้
ห
ไหนดูชัดๆกล้องไม่เห็นเลย
นึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เราจับเบาๆนะเดี๋ยวมันขาดนะ
สิบ 11 11
11นี่อีกช่อหนึ่ง
12 13
โอ้
โคตรเยอะ
ไปตรงนู้นอีกป่ะ ที่เราปลูกไว้
ตรงนี้เต็มเลยครับ ยิ่งเยอะเลยอ่ะ
เยอะมากเลยครับ ติดเต็มเลย เราฉีดยาไหม
นี่ครับ
อันนี้เราได้ฉีดยาไหม
ไม่ได้ฉีดครับ
ตาเคยบอกปลอดสารพิษไหนมีอีกไป
ปลอดสารเคมี
มีอีกไหม
ปลอดสารเคมี นี่นี่นี่
นี่กำลังออก นี่นี่ นี่ นี่ไง
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เต็มเลยครับ เพียบเลย นี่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 
เยอะมาก
ไหนยังไงให้ดูสินะข้างล่างใช่ปะ
พบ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  ไปไหนจะไปไหน
นี่อีกนี่ นี่รอยนกเจาะ โอ้เนี่ย
ข้าศึกโจมตีครับ
ปัง ทีแรกตั้งใจว่าจะไว้ถ่ายตอนมันออกแบบแดงเต็มๆแล้วนะครับวันนี้ทีนี้
ดอก ใช่ครับ ข้าศึกมันโจมตีเยอะมากเลยครับ
ไม่ได้แล้วครับ ข้าศึกคืออะไร
กิน ข้าศึกคือนกหัวจุกนกเอี้ยงครับ
นกหัวจุกนกเอี้ยง เพียบเลยครับมากินทุกวันเลยตอนนี้
ไม่รู้มากินทำไม
นี่ข้างบนอีกครับเนี่ย นี่ไงแหวกให้ดูที่เนี่ยที่มันที่รอยกินนี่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  นี่ รอยยังอยู่เลยครับ กินทุกวัน
นกมันเป็นอะไรไม่รู้
วันละ 4-5 ลูกบางวันก็เป็น10เลย นี่ลูกใหญ่ลูกนี่ครับ โอ้ยไง
ทำไมมันยังไม่สุกเลยอะพ่อ
ยังไม่สุกเลยครับ
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
มันมีที่สุกแล้วอยู่ นี่ลูกนี้
ที่พ่อคุมกระดาษไว้
นี่ไงพ่อคุมไว้มันยังไม่รอดเลยเนี่ยเอายกดูดดูดิอยู่ไหมลูกนี้ นานลูกใหญ่เห็นไหม เริ่มเลย
ตายเลย ครับให้ดูชัดๆ
โอด โอ้ยคนไม่ได้กินนะครับ
นกได้กินครับแต่คนไม่ได้กินครับ
เอากรรไกรมาตัดปะ ต้องกระตัดละเนี่ย กินนี่ครับหนึ่งลูก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะ ได้กินหรือไม่ได้กิน
ดูดิสิ หงายสิ
เย
โอ้ย้ ตัดใหญ่ไหม ค่อยๆตัดตรงกิ่งสิลูก กัดตรงกิ่งสิครับ
ตัดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ นี่
อย่าโดนอันอื่นนะโดนอันอื่นนะไอ้ไม่ใช่กิ่ง
มันปนกัน
ผิดแล้วนี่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 
ทำไมมันปนกัน
อันนี้อันนี้
จะไปอันอื่นแล้ว
แกะมาดูสิ
มี
โอ้
Yes sir Yes sir
ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แดงแป๊ด
ใส่จานไว้มีอีกไหมใส่จานไว้ก่อน
แค่นี้ก็จะเต็ม
อันนี้ตัดเลยครับอันนี้ตัดออกเลยอันนี้มันโดนนกกินไปครึ่งลูกแล้วครับตัดออกเลย
จะบอกแล้วนะ
ตัดตรงที่ก้านของเขานะไม่ใช่ตัดอันอื่นนะนี่นี่นี่
นี่ไง
นี่นี่ครับอันเล็กนี่สิ
อันนี้เหรอ
เอาดูสิครับขั้วมันติดอันไหน
อ้าวมันมีอีก
เอาผิดอัน อันนี้
ไม่ได้ครับ
โอ้ยเสียดายเนี่ย ก็ไม่ได้กินสักอันเลยเนี่ย
อันนี้ ผมได้กิน
เอาไปวางไว้ก่อนมีอีกไหม
เอาไปวางตรงนี้ครับใกล้ๆกัน
ครับ เอานี่ไงนี่อันนึงมาลุ้นสิ
ขอให้ได้กินจะได้แบ่งพ่อไปทั้งชีวิต โอ้เล่นครับ
จับไว้ก่อนอันล่างจับอันล่าง ซ้อนไว้นั่นละ เงียบ
เงียบ
เอา
หาย เย้
อุ้ย
อ้าวหมุนอีกแล้ว
ใหญ่มากเลย
ว้าว
โอ้โหจับดีๆ
ว้าว
มีอีกไหมมีอีกไหม เดี๋ยวพ่อมองก่อนห่อเองก็ลืมเอง
สองลูกใหญ่แล้วอ่ะ
อันนี้ไง
เรามาลุ้นกันนะครับ
นี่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 
เรามาลุ้นกันนะครับพี่น้อง
ค่อยๆนะ ไอ้มันโดนกะมันกิ่ง
เกือบโดนเกือบโดน
ขาดไปแล้วนะ ใหญ่ไหมลูกนี้
ไปยังบะเอ็ด
รอดไหม
รอดครับ ต้องเก็บออกก่อน ชัวร์ มีแต่ลูกใหญ่ๆนี่
โอ
ใหญ่มากๆเลยครับ
้แดงแป๊ดแป๋เลย
นี่ผมมี3ลูกโคตรใหญ่แล้วอ่ะน่าจะหวานมากเลยนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวการมาตัดลูกนี้ออกด้วยครับเนี่ยนกกินอ่ะมาเข้ามาทางนี้ครับ
กินแล้วอีกแล้วเหรอดิ ลูกไหนครับ
ยังไง
ลูกนี้
นี่ เอา อันนี้ลูกเอาอันนี้เอาตัดก่อนครับ
ผมเจอครับ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะผิดแล้ว ค่อยๆแงบนี่ มันรอดมาได้ยังไงเนี่ยแดงขนาดเนี้ย
เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวนี้
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
<laughs>
เดี๋ยวพ่อดึงอันนี้ออกเลย กินไม่ได้แล้วเนี่ยดูนกมันกิน
สี่ลูกเลยนะครับเนี่ย
มีอีก
Oh no มีอีกเหรอครับเนี่ย
นี่ไง แดงหรือยัง โอ้ยังไม่ค่อยแดงเลยเอาไว้ก่อนไหมนกจะกินไหม
ครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
มีอีกเปล่า
แต่ตูดมันโผล่แล้วนะพ่อ นกมันฉลาด
นี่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 
เจอแล้วครับ ฮีรอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่ารู้ตูดก่อน
โอ้ย
ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่
พ่อขอ4 ลูกเลยนะ
No please เม่งกันขึ้น ก็ดูกันเถอะ
โอ้ อือ
แดงปลาเล็ดเป็ดเป๋
หมดแล้วยังไปเดินดูการเดินดูอีกรอบสิครับหมดยัง
เดี๋ยวผมเอาไปใส่จาน เต็มจานหรือเปล่านี่
เหลือแต่ที่ยังไม่ค่อยสุก พ่อกิน4 ลูกนะโอเค
No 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 ไม่ให้ผมกิน3 ลูก
เดี๋ยวไปล้างก่อนไป
ป่ะ ถึงเวลารับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆ
ถึงจะเป็น5 ลูกก็เป็น5 ลูกที่
โคตรใหญ่
ไปกิน พอน้ำลายไหลเลยอ่ะ หวานไหม
หวานผสมเปรี้ยว
สรุปแล้วหวานหรือไม่หวาน
ไม่ดูสิมันหวานผสมเปรี้ยวอ่ะ
เอา แล้วเราชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ อร่อย
ฟินไหม อันนี้หวานหรือเปรี้ยวบรรยายรสด้วย
โคตรหวานครับ
ลูกนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ครับ
ฟินเนาะ ชัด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 ครับดูชัดชัด อืม อืม
อร่อย
อืม
อยาก
ลูกนี้น่าจะหวาน
ครับ
อิ่มเหรอ
ยัง
อะไรมันคือมันอร่อยขนาดนั้นนะครับ
อร่อยมากๆเลย เดียว เหมือนกินน้ำสตรอเบอรี่ครับ
ลูกนี้เป็นยังไง
อร่อยมาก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 
ตอนนี้ลูกแรกคือเปรี้ยวอมหวานนะอ่ะ
ครับ
ลูกสองลูกสามหวาน
ครับ
ลูกที่สี่ล่ะ ลูกนี้กำลังกินอยู่เนี่ย
มันหวานประมาณกลางครับ สุดท้ายครับ นกจิก
ลูกนี้เป็นยังไง
อันนี้ลูกนี้หวานครับ
โอ้เบาๆเบาๆโอ้ หมดแล้วเหรอ ไหนเมื่อกี้บอกว่าจะแบ่งไว้ให้พ่อกินด้วยไง ฮะ เห็นไหมว่าพ่อกลืนน้ำลายเนี่ย
ตอนกินเพลิน
อ้าวทีนี้ลูกไหนหวานสุด
ลูกสุดท้ายครับ
สุดท้ายหวานสุดเหรอ
ครับมันเหมือน มันอร่อย
อิ่มไหม
อร่อยอิ่มครับ
พ่อไม่ได้กินสักลูกสรุป
เอาไม่ใช่นักเรียน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย